คดีของอดิศักดิ์ ธานีเนียมเกี่ยวกับศาลโลกเดี๋ยวก่อนกูใส่ก่อน เกี่ยวกับศาลโลกนี่ว่าอดิศักดิ์ ธานีเนียมเหรอ กาไฟห่างว่าไว้ได้เพื่อนฝรั่งเศส จ้างตัดสินนี่กูมือ ไปคุยกันก่อนไปคุยกันก่อน ไปคุยกันก่อนตกลงกันดีๆก่อนศาลโลกคดีระหว่างประเทศไทย ระหว่างคดีระหว่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่ากฎหมายระหว่างประเทศนะ ตกลงกันก่อนไม่ต้องขึ้นมาเนี่ย ตกลงกันก่อน มึงเห็นทั้งสองสามฝ่ายมึงเห็นพ้องต้องกันแล้วมา อดิศักดิ์ ธานีเนียมจ้างตัดสินเด้กูมือเนี่ย ได้มาหลาย เล่นได้มาหลายแล้ว ใช่ไหมล่ะ จ้างคุยกันก่อน บ่แม่นนะมันจ้างคุยกันก่อนจ้างซุมเล่าเนี่ย ซุมเล่าตัดสินนะ ฟังกูดีๆเขา กูจะเอามึงไปติดคุกคือกันอย่าให้กูติดคุก แต่กูบ่ยอมคือกันนะแม่ ส่งหลักฐานมาแล้วนะ นี่เนาะใบของกูแล้ว อันนี้ของกูนะ แต่ว่าเมียกูเอาไปเก้าผมก็เจ้าเอิ้น ตอนรับพระราชทานปริญญาบัตร นะ จะฟ้องกูดีๆกูจะฟ้องมึงคือน้ำร่องมามึงหลุดแน่นะมึง เข้าใจไหมนะ ว่าเป็นหยังกูเป็นที่ปรึกษาอย่างเดียว ค่อยสบาย เอาอีกว่าล่ะ อย่ามั่วนะครับเด้อแนวนี่ ก็อดิศักดิ์ ธานีเนียม มันเป็นของควายแล้วจะทั้งได้วางแผน